สวัสดีค่ะ ทดสอบการอัดวิดีโอจากกล้องหลัง Samsung Galaxy Z Flip สี่ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพลอยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพลอยแบบ happy มากๆ เพราะเราอยู่กับ Galaxy Z Flip สี่ นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นโทรศัพท์ที่มาแรงมากๆในตอนนี้ เป็นที่นิยม เป็นที่พูดถึง แล้วก็เป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนมากๆ ดีไซน์สวยงาม เล็กกระทัดรัด สามารถพกพาได้ง่าย และเหมาะมากๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเป็นแฟชั่น ฟังก์ชันการใช้งานหลากหลาย เข้ากับเสื้อผ้าได้หลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ หรือแม้แต่เคสของเขาเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเคสสำเร็จรูปหรือว่าเคสที่เราออกแบบตกแต่งเอง ทุกอย่างมันดีงามไหมและที่พลอยบอกว่าฟังก์ชันการใช้งานของเขามันน่าสนใจเนี่ย เพราะว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยเขามีการออกแบบมาเพื่อให้เป็นการตอบโจทย์การใช้งานของคนรุ่นนี้ที่มักจะชอบถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ หรือมักจะเป็นบล็อกเกอร์บล็อกเกอร์ beauty blogger หรือว่า TikToker นะคะ ก็นี่แหละสามารถจบได้ในที่เจ้าเครื่องนี้เลย แอบเล่านิดนึงว่าทีแรกเนี่ยพลอยอยากเล่นเจ้าตัวนี้มากถึงขั้นที่ว่าเป็นการตั้งความหวังในใจว่าเฮ้ยฉันจะต้องได้เล่น แล้วพลอยก็ไปซื้อเสื้อคาร์ดิแกนสีม่วงมา เพื่อที่จะมาใส่รีวิวเจ้าตัวนี้โดยเฉพาะ แต่วันก่อนเราสั่งเสื้อใหม่แล้วรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันตัดกับสีม่วงมากกว่า เพราะตัวตัวคาร์ดิแกนสีม่วงเนี่ยมันอาจจะทำให้สีม่วงจมไง แต่ว่าแขวนอยู่ในห้องนะคะ ถ้าใครสงสัยว่า เอ๊ะทำไมต้องอยากเล่นเจ้าเครื่องนี้ขนาดนี้เนี่ย ก่อนอื่นเลยคือด้วยดีไซน์ของเขาที่มันดึงดูดความสนใจตั้งแต่แรกเลย บวกกับสีสันคุณภาพวัสดุ หรือว่ารูปร่างหน้าตาของเขา มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากจะลองสัมผัสดูหน่อย เออ แล้วพอลองไปหาข้อมูลก็แบบว่าฟังก์ชันอะไรต่างๆ เขามีการพัฒนาขึ้นมาจากรุ่นก่อน หรือแม้แต่สีเนี่ยเขาก็มีสีแบบ bespoke ให้เราเลือกด้วยนั่นนี่โน่น เฮ้ย มันก็ทำให้เราสนใจมากในระดับหนึ่งอยู่ละ บวกกับแฟนเราค่ะ ไปที่งานเปิดตัว Samsung Unpacked เขากลับมาสิ่งที่เขาพูดคือ อยากให้พลอยไปเห็นตัวจริงของเครื่องนี้มากเลย มันสวยมาก แต่ถ้าเกิดซื้อก่อนหมดเขตเนี่ยเขาจะแถมกระเป๋าบอยรุ่นชาร์มด้วยแบบ โอ้ แล้วก็นั่นแหละค่ะ บรรยากาศรอบตัวก็ดึงดันให้เราเข้าหาเจ้าตัว Flip สี่ เหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์โปรดของเราค่ะ Big Mouth เราก็เห็นในซีรีส์ Big Mouth เนี่ยนางเอกใช่ไหม แล้วก็ตัวละครในซีรีส์อย่างเงี้ยเขาใช้ทั้งตัว Fold แล้วก็ตัว Flip เนี่ย เราก็เกิดกิเลสไง แต่ว่าณตอนนี้น้องเขาได้อยู่ในมือของเราแล้วนะคะ ใช้เขามาประมาณ สี่ห้า วันเต็ม จับไม่วางเลยอะใช้แล้ว smooth แล้วก็ชีวิตง่ายขึ้นมาก ง่ายขึ้นมากยังไง อันดับแรกเลยคือการถ่ายภาพของเราเนี่ย จากที่แต่ก่อนเวลาเราจะเซลฟี่เนี่ย เราอาจจะต้องค่อยๆสไลด์หน้าจอเปิดขึ้นมาหรือว่าเข้าแอป แต่ว่าเจ้าตัวนี้ค่ะ เวลาจะใช้เราก็แค่ double click สองทีนะคะ เขาก็จะเข้าโหมดถ่ายภาพ ก็จะมีโหมด Portrait โหมดถ่ายภาพปกติ แล้วก็โหมดวิดีโอ ถ้าเรา tap ทีนึงบนหน้าจอเนี่ย มันก็จะเป็นการสั่งถ่ายภาพ สั่งถ่ายวิดีโอ หรือว่าสั่งถ่าย Portrait แต่ถ้าเกิดว่าเรา double tap แบบนี้เนี่ย มันก็จะเป็นการแสดงผลให้เป็นสัดส่วนจริง อ่ะเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าเขาแสดงสัดส่วนจริงๆ เมื่อเราถ่ายเสร็จเนี่ยมันจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ ทดสอบการอัดวิดีโอจากกล้องหน้า Samsung Galaxy Z Flip สี่ นะคะ เย้ หรือว่าเวลาเราไปที่ไหนเนี่ย แล้วเราอยากได้ขาตั้งกล้อง มันคืออีกปัญหาหนึ่งเนาะ เวลาเราจะไปถ่ายอะไรสักอย่าง อย่างเช่น อยากถ่ายรูปตัวเอง แต่ไม่มีคนถือกล้องให้ หรือว่าอยากถ่าย TikTok แต่ว่าไม่มีที่วางโทรศัพท์ เราก็ใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ หาวางบนที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วเราก็ปรับองศาตามที่เราต้องการได้เลย อืม ง่ายมากๆ หรือเวลามีการแจ้งเตือน มีการฟังเพลง มีการทำอะไรก็ตามที่มันไม่ได้จำเป็นต้องเปิดหน้าจอขึ้นมาดู เราก็สามารถดูได้ที่หน้าจอตรงนี้เลยค่ะ นี่ เราก็จะแบบโอเคได้เห็นการแจ้งเตือนหรือว่าได้อ่านข้อความอันนั้นอันนี้ทุกอย่างนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดเข้ามาส่วนเรื่องประสิทธิภาพของเครื่องเนี่ย จากที่เราเล่นมานะ เรายังไม่เจออะไรที่ไม่ชอบ การเล่นของเราเนี่ยก็คือเรามักจะเปิดแอปทิ้งไว้หลายๆแอป ทั้งเกม Facebook หรือว่าแอปแชทต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เปิดทิ้งไว้สลับเล่นอันนั้นอันนี้ ก็ยังไม่เจอแอปเด้งหรือว่าแอปค้างแต่อย่างใดนะคะ เรียกได้ว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยรองรับการใช้งานขั้นพื้นฐานของเราได้ดีหมดเลย สำหรับพฤติกรรมที่ทำบ่อยที่สุดก็คือ
เปิด Facebook เปิดแชท เปิด YouTube แล้วก็เกมนะคะ แล้วเราก็จะสลับหน้าต่าง นั่นนี่โน่นไปเรื่อยๆ
เออ แล้วไอแอปแชทเนี่ยมันก็จะมีแบบหลากหลายแชทเนาะ ส่วนตัวนะเวลาเล่นเนี่ยเราจะชอบเล่นให้เครื่องมันงอๆหน่อย เพราะมันรู้สึกมันมีอะไรนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเหมือนกัน แต่คือเราชอบเล่นท่านี้ไง สำหรับเราคือมันรู้สึกสะดวกตาไปอีกแบบ แต่ถามว่าในฟังก์ชันเครื่องของเขาเนี่ย มันมีไหมที่เป็นฟังก์ชันสำหรับคนที่ชอบเล่นเครื่องในท่าแบบนี้เลย มีค่ะ เครื่องเนี่ยมันก็จะโชว์ฟังก์ชันการใช้งานเครื่องนึงมาให้แบบอัตโนมัตินะคะ อ่า จริงๆ ถ้าเข้าใจไม่ผิด ตัวฟังก์ชันเนี้ย ถ้าเราจะให้เขาใช้งานได้กับหลายๆแอปเนี่ย เราจะต้องเข้าไปกดเปิดเอง แต่ฟังก์ชันนี้ถ้าในแอปพื้นฐานที่เขามีมาให้เนี่ย มันจะเป็นแอปกล้องของเขากับ ไอ จี Camera สำหรับคำสั่งขั้นพื้นฐานเนี่ย มันก็จะมีเป็นแบบถ่ายหน้าจอ หรือว่าความสว่าง หรือว่าอันนี้นะคะ ที่ขึ้นเป็น cursor มาให้เหมือนเราเล่นบนคอมพิวเตอร์ เก๋ไหม บอกแล้วว่า มันเจ๋งจริงๆ สำหรับ YouTube เนี่ย เวลาเราทำแบบนี้ เขาก็จะขึ้นเนื้อร้องมาบริเวณช่องสีดำๆแบบนี้นะคะ ให้เราได้ดูกันแบบสะดวกมาก ใช้แล้วพี่ๆบางทันจะออกมาด้วยไหมคะ <laughs> แกน่ารักอะแบบไปดู เอ็ม วี แป๊บหนึ่งคือ <laughs> สติกระเจิงเลยอะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบางทันครองใจคนทั่วโลกได้ขนาดนี้ อ่ะ กลับเข้ามาที่ Samsung Galaxy Z Flip สี่ ของเรา อีกฟังก์ชันหนึ่งที่พลอยเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบกันเลยก็คือ หน้าจอนอกของเขานะคะ ที่เป็นส่วนแสดง widget เนี่ย ก็สามารถ custom ได้หลากหลาย อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะที่พลอยใช้เป็นรูปของแฟนพลอยนะคะ <laughs> เราสามารถที่จะ custom เป็นรูปทุกอย่าง จะเป็นรูปเรารูปแฟน รูปศิลปิน
รูปบิดามารดา รูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์รูปมูเตลูทั้งหลาย
และไม่เพียงแค่นั้นนะคะ เราสามารถ custom สีฟอนต์ได้แบบไม่จำกัดอะเพราะว่าการเลือกสีของเขาอะเขาจะมีให้เราเลือกทั้งแบบช่องสีแบบนี้หรือว่าจะเลือกแบบสเปกตรัมแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เนี่ย widget เขาก็มีให้หลากหลายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย widget แบบกราฟิก หรือว่า widget แบบนาฬิกา โดยที่ widget ต่างๆเนี่ยเราก็ยังสามารถเข้าไป custom เพิ่มเติมได้อีก โดยเฉพาะเจ้าตัว widget แบบอีโมจิเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะสร้างตัวละครขึ้นมาใหม่ หรือว่าจะอัปโหลดภาพหรือถ่ายภาพให้ตัวเครื่องเนี่ยประมวลผลออกมาเป็นอีโมจิให้เราก็ได้ เนี่ยก็คือหลากหลายมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอกลับไปตั้งเป็นรูปแฟนเหมือนเดิมดีกว่า อ่ะสำหรับ widget ต่างๆเนี่ยเราก็ยังสามารถเลือกได้อีกนะว่าเราจะให้การแสดงผลพวกเวลาวันที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่หรือว่านาฬิกาเนี่ยแบบไหนนะคะ และเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเลยอะเอาไปแต่งในเชิงที่มันดูน่ารักถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็ขาดไม่ได้ที่มันจะต้องแต่งธีมด้วย ทีนี้เนี่ยธีมของเขาก็จะมีให้เลือกเยอะมากนะคะ ใน Galaxy Theme ของเขา โดยที่เราสามารถเข้าไปเลือกได้ทั้งแบบเสียเงินหรือว่าแบบฟรีนะคะ
มีธีมลิขสิทธิ์ด้วยนะทุกคน มีพอแฟง มี Hello Kitty มีกาฟิลนะคะ
เยอะอะก็ไป search หาเอาเองได้เลยนะคะ หรือว่าใครไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนดี ก็เนี่ยเขามีบอกหมดเลยว่าเราจะเลือกจากหมวดหมู่ไหมว่าเป็นหมวดหมู่ความน่ารักเรียบง่าย หรือว่าดูมีสีสัน หรือว่าเราจะเลือกจากจานสีก็คือถ้าเราอยากได้ธีมสีชมพูเนี่ยเราก็แค่คลิกไปที่สีชมพูนะคะ ระบบก็จะเลือกธีมที่เป็นสีชมพูมาให้อะแต่เขาก็จะไม่ได้แบ่งแยกนะว่าเราจะต้องเลือกแบบฟรีหรือแบบเสียตังค์เพราะว่าเขาจะสุ่มรวมกันมาให้หมดเลยแล้วก็ยังมีอีกนะ เป็นธีมที่มีภาพ wallpaper สำหรับธีมจอด้านนอกมาให้ด้วยนะคะ ก็พอคลิกเข้าไปในหมวดหมู่นี้เนี่ย เขาก็จะบอกเลยว่าถ้าเป็นธีมแบบนี้เจ้าตัวหน้าจอนอกเนี่ยจะได้รูปแบบไหน อ่ะก็คือ เยอะแยะมากมายอะเรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานทั้งภายนอกและภายในจริงๆ ถามว่าเรื่องสเปคเครื่องเนี่ยยังไง เอาจริงๆคือพลอยไม่แม่นสเปค ดังนั้นพลอยจะไม่พูด แต่คือถ้าถามว่าในมุมมองของผู้ใช้งานอะตั้งแต่ที่ใช้มาคือเรายังไม่เจอจุดที่เราไม่พอใจ เวลาเราเล่นแอปเล่นเกมต่างๆ อย่างที่บอกมันก็สะดวกดีลื่นดี เปิดไว้เยอะๆ เราก็ยังไม่เจอว่ามันเด้งหรือมันค้าง หรือว่ามันมีอองมีอะไร ถ่ายรูปนะคะ เขาก็ทำได้ดี ภาพหรือวิดีโอที่ออกมาเนี่ยก็ให้ผลลัพธ์ที่สวยแล้วก็น่าประทับใจ ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครประเมินแล้วว่าเจ้า Samsung Galaxy Z Flip สี่ เครื่องนี้เนี่ย มันสวย มันถูกใจ มันตอบโจทย์การใช้งาน ยิ่งดูยิ่งใช่ รอไม่ไหวแล้ว ก็แนะนำนะคะ รีบซื้อเลยค่ะ เชื่อแล้วว่าถ้าคุณใช้แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง อ่ะลืมพูดไปเรื่องนึง มันมีคนถามกันว่าไอ้เจ้าตัวรอยพับแบบเนี้ย ตอนทัชไปจริงๆอะรู้สึกยังไงขัดมือไหม อันนี้ส่วนตัวเราไม่ขัดมือนะ คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบก็โอเคนะ คือเราก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไร คือเอาง่ายๆว่าไอ้ตอนที่เราใช้อะเราไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลย เราไม่ได้รู้สึกว่าตรงนี้มันคือปัญหาเลย จนกระทั่งเราไปหาข้อมูลเพิ่ม แล้วเราก็เห็นว่าตรงนี้มีคนสงสัย เราก็เลยมานั่งถามตัวเองดูว่าโอเคสำหรับเรามันคือปัญหาไหม แต่ว่าส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรกับไอ้เจ้ารอยพับตรงนี้ รวมๆก็คือชอบนั่นแหละอ่ะส่วนการพับของเครื่องนะคะ นี่เวลาพับเนี่ย เขาก็จะมีช่องตรงนี้นิดนึงนะ นี่อ่ะอันนี้ก็ระวังเผื่อใครใส่รวมกับข้าวของเครื่องใช้แล้วแบบบางทีมันมีกิ๊บดำมีกุญแจมีพวงกุญแจอะไรเงี้ย ก็ระวังนิดนึงละกัน โอเคค่ะสำหรับ Samsung Galaxy Z Flip สี่ ในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะทุกคน ใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พลอยก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ แล้วก็จะขอตัวไปเล่นน้องต่อก่อน เพราะว่าเล่นเกมค้างเอาไว้ค่ะ ขออีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะรีบไปตัดคลิปเลยค่ะโอเคค่ะ ไปจริงๆแล้วนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคน ยังไงไปพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย